ป๋าเวณียี่เป็งลอยกระทงเจียงฮาย วันนี้พาเพื่อนๆมาลัดเลาะชมบรรยากาศเทศกาลลอยกระทงที่เชียงรายค่ะ เป็นช่วงที่พระอาทิตย์ไม่ตกดินนะคะ มาโซนแรกใกล้กับโรงเรียนเทศบาลหกค่ะ ผู้คนยังเดินทางมาไม่เยอะนะคะ แต่รถก็เริ่มจะหนาแน่นแล้วนะคะทุกคน มองไปรอบๆนะคะ ก็จะมีร้านค้าขายกระทงและของกินเล่นอยู่บ้างค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นร้านอาหารนะคะ ที่เปิดกันอยู่นะคะ แล้วก็มีเสียงเพลงให้ความสนุกสนานแว่วมาเป็นระยะระยะค่ะ เอาเป็นว่าพวกเราตัดสินใจนะคะ ที่จะไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่มีการจัดงานลอยกระทงนะคะ บริเวณสวนสาธารณะด้านหลังวัดฝั่งหมิ่นกันค่ะ โดยที่ก่อนไปก็แวะสักการะพระประธานและพระสงฆ์ที่วัดนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนค่ะ นี่นะคะ เราก็มาถึงที่วัดกันแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะวัดที่นี่นะคะ ชื่อว่าวัดฝั่งหมิ่นค่ะ เป็นวัดที่มีความสวยงามวิจิตรการตาอีกวัดหนึ่งเลยนะคะ เมื่อทำการสักการะพระประธานและพระสงฆ์ที่วัดแล้วนะคะ จึงเดินลัดเลาะไปด้านหลังวัดที่มีการจัดงานป๋าเวณีลอยกระทงบริเวณสวนสาธารณะริมแม่น้ำกกค่ะ บอกเลยว่านี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้เดินเข้ามาค่ะ เพราะว่าโดยทั่วๆไปแล้วนะคะ จะมาถึงแค่วัดฝั่งหมิ่นค่ะ ไม่เคยได้มาบริเวณสวนสาธารณะแห่งนี้เลยนะคะ มาค่ะทุกคน โมลี่จะพาไปชมนะคะ ว่าเขาจัดงานอะไรกันยังไงบ้างนะคะ เข้าไปกันด้านในเลยนะคะ จะมีกองอำนวยการอยู่ด้านขวามือค่ะ ไว้สำหรับคอยประสานงานให้คำแนะนำช่วยเหลือกับนักท่องเที่ยวอย่างเราๆท่านๆที่ไปในงานนะคะ มีปัญหาข้อสงสัยสอบถามได้ที่ตรงจุดนี้ได้เลยค่ะ มีร้านค้าอยู่ด้านซ้ายมือเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยนะคะ ถัดมาก็เป็นลานรำวงชะลอวัยค่ะ หรือลานรำวงเพื่อสุขภาพนั่นเองนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้เรียงราย พร้อมให้คนมาเที่ยวได้นั่งพักทานข้าวทานน้ำกันตรงจุดนี้เลยค่ะ เดินมาอีกที่ก็จะเป็นร้านค้าขายของอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ ทุกคนใกล้ถึงจุดไฮไลท์ก็จะมีร้านขายสเปาค่ะ หรือเรือสำเภานะคะ ที่คนเหนือจะเชื่อว่าผู้ใดได้ลอยเรือสำเภานี้ ก็จะได้นำพาเอาดวงวิญญาณหลังความตายไปสู่สวงสวรรค์นะคะ หรือเปรียบเสมือนเรือข้ามพ้นวัฏสังสาร เพื่อไปสู่นิพพานนั่นเองค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าสวยงามนะคะ ผู้ใดที่สนใจก็สามารถมาซื้อสเปาหรือว่าเรือสำเภาได้ที่หน้างานนี้เลยนะคะทุกคน ต่อมาค่ะ ไฮไลท์ของเรานะคะ ก็จะไปตรงจุดที่เป็นโป๊ะนะคะ สำหรับการนำกระทงไปลอยนั่นเองค่ะทุกคน บอกเลยว่าช่วงนี้อากาศดีๆนะคะ ลมพัดเย็นสบายค่ะ ไม่ร้อนเลยนะคะ เห็นแดดแบบนี้ค่ะ แต่บอกเลยว่าอากาศนี้คือแจ่มสุดๆเลยนะคะ หลายคนเริ่มจะมาลอยกระทงกันแล้วนะคะ เพราะว่าเกรงว่าถ้าค่ำไปกว่านี้คนจะเยอะนะคะ และอาจจะทำให้ใช้เวลาในการลอยกระทงนานนั่นเองนะคะ โมลี่ก็เลยใช้เวลาหลังเลิกเรียนของเด็กๆค่ะ พามาซะก่อนเลยนะคะ ที่จะมีผู้คนมาเยอะกว่านี้ค่ะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นนะคะ ว่าช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่สบายๆนะคะ ภาพก็เลยจะชัดๆแบบนี้เลยค่ะ ที่งานจัดได้ดีมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเขามีหน่วยบริการด้วยนะคะ ตรวจสอบความปลอดภัยเวลาเราลงโป๊ะด้วยค่ะ และนี่นะคะโมลีก็จัดการลอยกระทงเรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆลอยด้วยค่ะ จะได้เสร็จพิธีกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เดินทางไปดูจุดอื่นๆด้วยนะคะ นี่สวยงามไหมคะทุกคน เสร็จพิธีลอยกระทงแล้วนะคะ ไปเดินตามจุดต่างๆกันค่ะ เด็กๆก็ดูสนุกสนานกันดีนะคะ หลังจากที่ลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคาขอพรอันประเสริฐแล้วนะคะ ก็พากันเดินออกมาหาของกินกันด้านนอกค่ะ ก็เป็นโซนเวทีรำวงชะลอวัยนั่นเองนะคะทุกคน ของกินก็จะเยอะอยู่นะคะ เลือกกันตาลายเลยค่ะ แต่มอลลี่ไม่ได้ทานนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันพระค่ะ งดอาหารเย็นอีกเช่นเคยนะคะ พอได้ของกินเด็กๆก็พากันมาที่วัดฝั่งหมิ่นกันอีกรอบนะคะ เพื่อกราบลาพระค่ะ และได้เก็บเอาบรรยากาศช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ มีการจุดเทียนในบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ บรรยากาศนี้บอกเลยว่า ดีมากๆนะคะ และเป็นบรรยากาศที่สงบสบาย สบายใจสบายตานะคะ ผู้คนก็ทยอยกันเตรียมตัวเพื่อทำกิจกรรมในวันงานค่ะ อย่างที่เห็นก็จะเป็นน้องๆวงดนตรีนะคะ ที่มานั่งรอซักซ้อมก่อนการแสดงจริงค่ะ มีวงดนตรีล้านนาของผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านด้วยนะคะ พอเดินออกไปด้านนอกวัดก็จะเห็นการสัญจรของรถราที่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีรถนำเที่ยวของทางเทศบาลจัดนักท่องเที่ยวเข้ามาชมงานอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นงานป๋าเวณียี่เป็งลอยกระทงเจียงฮายนะคะ ที่จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ณ สวนสาธารณะ ณ ริมแม่น้ำกกนั่นเองนะคะ ด้านหลังวัดฝั่งหมิ่นค่ะเพื่อนๆ ใครที่อยากเที่ยวนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ มากันได้ค่ะ อย่าพลาดนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ใหญ่เลยนะคะ ใครที่สนใจก็รีบๆมานะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน